ก็ตาม
ครับเวทเทลนั้นก็ได้ตำแหน่ง pole นี่
เอาละครับ
เป็น
แล้วกลับมาอยู่กับเกม
ปีที่ 3ของปีนะครับ แล้วก็ในสนามที่เนี่ยก็ได้
Talesrunner นะครับ ผมก็จะมารีวิวอีกครั้งนะครับ
ตำแหน่ง pole ติดต่อกัน 3 ปีแล้วครับก็ถือว่าผลงานดีนะครับ
จะรีวิวด่านอะไรดีเอ่ย
ขณะที่ แฮมิลตันแชมป์ในปีที่แล้วนั้นก็
ด่านอะไรดีนะ
ผลงานไม่ดีเท่าไหร่ครับ
โอ้ยเข้าผิด
ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะครับ ในรายการนี้ก็
ด่านอะไรครับ
มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้น
เอาน้ำหมวกแดงดีไหม
ครับ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น
เอาด่านลุงหมึก
แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรถชนนะครับ
มหา โหด
เป็นกรรมการเนี่ยเสียชีวิต
ลุงหมึกมหาโหดนะครับ
โดยอุบัติเหตุซึ่งไม่มีใคร
แต่ไม่เห็นโหดตรงไหนเลย
ตั้งใจครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจังหวะที่
เอาครับเตรียมครับ เริ่มนะครับ
รถเครนเนี่ย จะไปยกรถแข่งขึ้นมา
ก็มีรถประสบอุบัติเหตุแล้วก็แข่งขันต่อไม่ได้ต้องมีการเคลียร์รถออกจากแทร็ก
กดสิครับ กดครับ
ครับ แล้วก็ปรากฏว่า
กดเลยครับกดอย่างไวเลยครับอโบอินดี้แล้วกดเร็วๆเลยครับอโบอินดี้
เจ้าหน้าที่สนามซึ่ งทำการเคลียร์พื้นที่เนี่ย ก็มีอุบัติเหตุครับตามรายงานเนี่ยบอกว่าเหตุเกิดเพราะว่าเขาไปทำวิทยุสื่อสารตก
ใช่
แล้วพยายามจะก้มเก็บแล้วก็จังหวะนั้นเนี่ย ก็คนขับรถเครนรถลิฟต์เนี่ยก็ขับไปโดยไม่รู้ว่าเขาไปเกี่ยวไปชนเพื่อนร่วมงานเข้าแล้วก็ลากเลยจนสุดท้ายเนี่ยพยายามจะส่งเข้ารักษาการ
ไม่น่าล่ะ โอ้สงสัยมันจะ
บาดเจ็บที่โรงพยาบาลอย่างรวดเร็วเอาเฮลิคอปเตอร์มารับนะครับแต่ก็เสียชีวิตในระหว่างเดินทาง
เปลี่ยนเป็นกิ้งก่านะครับ เอาไม่ใช่ครับเอาเริ่มแล้ว 3 2 1
ครับ รถที่เกิดอุบัติเหตุแล้วถูกยกขึ้นมาคือรถซาวเบอร์ของเอสเตบันกูเตียเรสครับแต่ก็ไม่เกี่ยวกับ
เอา 5 4 3 2
กูเตียเรสแต่อย่างใดเพราะว่าเป็นเรื่องความผิดพลาด
1 เริ่มเกมกันไปเล
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ และทางนักแข่งอย่างอลองโซก็บอกว่าปีเตอร์แวนดีนั้นบอกว่า
ย ว้านักวิ่งทั้งหลายเกิดเรื่องใหญ่แล้ว พ่อหนุ่มที่เคยอยู่ในห้องใต้ดินของพระเจ้าแฮร์รี่
ก็วันนี้เป็นวันที่ไม่ควรจะฉลองทั้งสิ้น
ถูกความมืดล้างสมองเข้าแล้ว
ก็ถือเป็นความ สูญเสียที่เกิดขึ้นในวงการรถแข่ง
เรานักวิ่งทั้งหลายต้องช่วยกันชำระหนี้แค้นกับพ่อหมึก
อุบัติเหตุในลักษณะนี้ย้อนไปครั้งสุดท้ายที่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตเป็นปี 2000 นะครับ
ให้จงได้
ในรายการอิตาเลียนกลางปีที่มอนซา เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยดับเพลิง
เอาเริ่มแล้วครับกดซอยครับซอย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 
ก็ประสบอุบัติเหตุที่หน้าอก บาดเจ็บและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ไม่แปลกด้วยโอ้ยอาเบลชน
ก็ ตอนนั้นรถของนายซาบาเฟรมเซนของทีมจอร์แดนล้อหลุด
แรงเยอะกว่าใช่อาเบลแรงเยอะกว่าไก่แค่หนึ่งครับ
มาชนกรรมการ เข้า มาชนเจ้าหน้าที่พนักงานดับเพลิงนะ
แต่นอกนั้นถ้า
ก็โชคร้ายไป นั่นก็คือเรื่องราวของ
ขี้เกียจพูดละ
F1 ครับ
เจ็บปากครับ
ช่วงนี้ครับไปกันที่ความเคลื่อนไหวในวงการกอล์ฟบ้างครับโดยที่
แฟดเอาอาเบลตายแล้วเหรอ อะไรคุณเนี่ยยังไม่ถึงได้เริ่มอะไรเลยคุณตายแล้วเหรอ
อิงลิชนั้นก็รั้งอันดับ 13 ของตารางนะครับในเฟเด็กคัพหลังจากที่ประสบความสำเร็จได้แชมป์เฟเด็กคัพเซนต์จูดคลาสสิกนะครับ
ปุ๊บ ปุ๊บ แด
คาริสอิงลิชครับโปรดาวรุ่งกอล์ฟที่จะสร้างชื่อมาในช่วงนี้ครับอายุเพิ่ง
ไปเลย เก็บ เกต
23 ปีจากสหรัฐอเมริกาครับเจ้าตัวขยับขึ้นรั้งอันดับ
แดด เก็บเก ตไปเล
13 ของตารางคะแนนเฟเด็กคัพหลังจากไปได้แชมป์กอล์ฟ
ย เอาสปีดตกแป๊ก ฟึบ
PGA ทัวร์รายการเฟเด็กเซนต์จูดคลาสสิกที่สนาม
ชู โอ้ยช็อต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 ตาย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 
TPC เซาวินที่เมมฟิสรัฐเทนเนสซีนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งอิงลิชนั้นออกรอบสุดท้ายเนี่ย
เต็งชิง เกิดโดนสายฟ้านั่นเนี่ย
แม้อาจจะไม่ได้ฟอร์สูงเท่าไหร่เกรดเพิ่มมาได้แค่1อันเดอร์พาร์ครับแต่ก็ดีพอที่ได้แชมป์ในทัวร์สกอร์รวม
โอ้ย เอาครับเกตเต็มครับแต่แดดยังไม่เต็มครับกำ
4 วัน 12 อันเดอร์พาร์ครับเอาชนะอันดับที่ 2 ของโลกก็คือฟิลมิเคลสันกับ
อ๋อเหลือกันอยู่ 5 คนนะครับ
จัสตอริงไป 2 สโตรกด้วยกันครับ
คุณเกตผมก็เกตได
และจากชัยช้นะครั้งใหญ่ครั้งนี้ทำให้อิงลิชนั้นเก็บคะแนนสะสมเพิ่ม 500 คะแนน
อะไรครับอะไรของคุณ โดด flag jump
และขยับจากอันดับ 72 ครับ ขึ้นมาถึงอันดับ 13 ของตารางคะแนนเฟเด็ก
low jump กันไปเลย low jump โอ้โห low jump หลายแม่งโดน
ครับ ซึ่งหลังจบการแข่งขันครับอิงลิชออกมาบอกว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากที่เขาได้แชมป์ครั้งนี้เนื่องจากว่าการออกรอบวันสุดท้ายเขาคิดว่าตัวเองเล่นได้ไม่ดีครับแล้วก็น่าจะ
โอ้ย ไอ้เน็ ต เด็ดเด็ดเด็ด
ทำผลงานได้ดีกว่านี้เหมือนกับ 3 วันแรกโดยเฉพาะการเล่นหลุม8 หลุม
อ๋อ เดี๋ยวโดนไอ้เน็ต
9 เขาไปพลาดเสียโบกี้อย่างไม่น่าเชื่อแต่ว่า
เหลือเน็ตกับดีดี้ครับ
สุดท้ายแชมป์ก็ยังตกเป็นของเขาก็ทำให้เขายิ่งรู้สึกดีใจอย่างมากครับครับ
คู่เลยครับ เอาครับเน็ตเน็ต เอาละครับเน็ตโอ้โห
ก็ต่อเนื่องจากเรื่องของกอล์ฟครับเป็นเรื่องของลูเซียนทัวร์นะฮะ
ต่อยหัว โอ้เน็ตวิ่งไปไหนมันยังไม่ตายเลยอ่ะ
รายการ
น
Swiss Tour Yonex Open ที่
ี่ โกรธนานซะด้วย
อาเซนบรูคออสเตรียแชมป์ก็คือคริสลูเซนนะ
อะไรคุณเนี่ย เก็บเกตแล้วครับเริ่มทำการเก็บเกตโอ้พรางชุดนี่นา
นักกอล์ฟจากเนเธอร์แลนด์ ลูเซนนั้นทำรอบเช้า1 under นะครับ ก็ยังประคองตัวได้แชมป์นะรวมแล้ว17
วีเฉียดตายครับ
under ได้เงินรางวัลถึง
ตายตายวี เอาละครับ
166,660ยูโรครับ
ระวัง
หลังจากจบ
คุณ
การแข่งขันครับลูเซนบอกว่าการคว้าแชมป์ครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ
คุณ
เขาออกเช้าด้วยการเสียโบกี้แล้วก็เลยต้อง
จอห์นซีโร่
เรียกสมาธิมากขึ้นครับ
จอห์นซีโร่
สุดท้ายก็สามารถจะคว้าแชมป์มาครองได้
คือดีดี้ และ เนสึ
สัปดาห์นี้จึงเป็นสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งในการเล่นกอล์ฟอาชีพของเขาครับ
แซนห้าววิ่งไปโดนสายไฟเองเฉยเลยครับ
โดยเช่นเอาชนะอันดับ2 อย่างโทมัสบิยอนจากเดนมาร์กไป 2 สโตรก
ซึ่งชัยชนะก็เป็น จอห์น ซีโร่นะครับ ส่วนผมก็ได้ที่3ครับโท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 
ไปที่กอล์ฟหญิงกันบ้างนะครับ โดยพาร์คอินบีครับโปรชื่อดังจากเกาหลีใต้ก็กลายเป็นนักกอล์ฟคนที่ 3 ครับที่สามารถคว้าแชมป์เมเจอร์ 2 รายการได้ติดต่อกันเลยครับ หลังจากล่าสุดเธอไปคว้าในรายการ Westman LPGA Championship ที่สนาม Nicholas Hill Country Club ในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
แค่นี้แหละครับ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับบาย